สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูกากฟิล์มหนังเรื่องไอ้ค่อม เป็นหนัง 16 มม ภาคสดๆ ที่เคยออกฉายเมื่อ 56 ปีที่แล้วนะครับ ฉายที่โรงหนังนิวบรอดเวย์ที่สามแยกนะครับ วันที่ 16 กันยายน ปี 2509 แต่ว่าฟิล์มหนังที่พวกเราค้นพบนั้นเป็นกากฟิล์มจริง ๆ เลยนะครับ เหลือจากการฉายหนังขายยาในทางภาคอีสานนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ บังเอิญไปโดนน้ำนะครับ เขาบอกว่าเก็บไว้ในโรงรถนะครับ แล้วก็ ละอองความชื้นละอองน้ำละอองฝนเข้าไปที่กระเป๋าฟิล์มจนกระเป๋าฟิล์มนั้นพังหมดเลยนะครับ ก็เหลือแต่ฟิล์มนะครับ ก็มีคนหนึ่งไปเหมาซื้อมานะครับ แล้วเราก็ไปขอยืมมาฉายทำภาพนะครับ จริงๆ หนังเรื่องนี้เขาเหลือจบเรื่องนะครับ แต่ว่าเราพยายามฉายให้ได้ภาพนะครับ จากฟิล์มที่เหลืออยู่นะครับ ก็ได้ออกมาประมาณ 40 นาทีนะครับ แต่ว่าภาพจะเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องนะครับ น่าเสียดายนะครับที่ฟิล์มบางม้วนนั้นก็ฉายไม่ได้เลยนะครับ มันจับตัวเป็นก้อนแข็งครับ ฉากนี้จะเห็นขวามือเป็นคุณทักษิณ แจ่มผลนะครับ แสดงเป็นไอ้ค่อมนะครับ แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นคุณปริมประภาพรนะครับ ฉากนี้ถ่ายทำที่สถานีรถไฟธนบุรีนะครับ แถว บางกอกน้อยนะครับ จากฟิล์มที่พยายามฉายได้ประมาณ 40 นาทีนะครับ วันนี้ก็จะตัดมาให้ดูสั้นๆนะครับ เพราะว่า ภาพไม่ค่อยสวยนะครับ แต่อยากให้เห็นเป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะครับว่า ฟิล์มหนังเรื่องไอ้ค่อมนะครับ ที่เคยฉายเมื่อปี 2509 นะครับ บอกว่าเป็นลือชัยพบกับภาวนาเป็นเรื่องแรกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะเหลือเป็นภาพที่เห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือภาพที่ โดนละอองความชื้นเข้าไปในฟิล์มหนังจนฟิล์มเริ่มจะลอกนะครับ นี่ขนาดเป็นฟิล์มที่ยี่ห้อดีนะครับ ที่ว่าเก็บสี เก็บเนื้อเรียกอะไรเก็บรายละเอียดของภาพเยื่อภาพได้ดีนะครับ เจอน้ำเข้าไปก็หลุดล่อนอย่างนี้แหละครับ เราก็พยายามฉายนะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้นะครับ บางคนบอกว่าดูทำไมนะครับ ดูทำไมลอกๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ดูก็คือ หรือถ้าไม่ฉายเก็บไว้ก็คือหนังเรื่องไอ้ค่อม ก็จะเหลือแต่ใบปิด2ใบที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นแหละครับ วันนี้เราฉายเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดของหนังเอาไว้ก่อนนะครับว่า ตัวหนัง เคยเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของ หนัง 16 มม ภาคสดๆในสมัยก่อนเรื่องไอ้ค่อมนะครับ ความจริงเรื่องไอ้ค่อมนั้นเราเคยได้ฉากที่เป็นฉากไตเติ้ลมาแล้วนะครับ พูดไปแล้วนะครับ ลองไปค้นดูนะครับ เรื่องเดียวกันแล้วครับ เป็นไตเติ้ลหนังเรื่องไอ้ค่อมนะครับ แต่ว่า สภาพฟิล์มยังดีนะครับ ยัง ดูสวยนะครับ ยังเป็นสีธรรมชาติอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ค่อมตัวนี้เป็นก๊อปปี้จริงๆที่เหลือฉายนะครับ จริงๆเขาก็เก็บไว้อย่างดีแล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่าเห็นเขาบอกว่า ต้องรื้อบ้านออกมานะครับ แล้วเอาของมากองไว้ที่โรงรถนะครับ ลองนึกภาพนะครับ เรารื้อบ้านเพื่อสร้างบ้านใหม่นะครับ แล้วก็สร้างเพิงเอาไว้นะครับ ก็เอาฟิล์มเอาอะไรมาไว้นะครับ ปรากฏว่าเจอละอองฝนละอองความร้อนละอองความชื้นนะครับ เข้าไปนะครับ ฟิล์มก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปเจอเร็วกว่านี้ เราก็จะได้ฟิล์มไอ้ค่อมที่สมบูรณ์นะครับ อาจจะพากย์เสียง อาจจะฉายโรงได้ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่เป็นบริเวณกรุงเทพมหานครในสมัยก่อนนะครับ เป็น outdoor ของเรื่องไอ้ค่อมนะครับ รถแท็กซี่นะครับเพียงแต่ว่าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนของหนังนะครับ คนที่นั่งรถมาจะเป็นคุณ ภาวนาชนะจิตนะครับ เป็นนางเอกของเรื่องครับ แล้วก็จะมาถูก ผู้ร้ายฉุดไปตรงนี้แหละครับ อันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าจริงๆฉากมันจะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าผมตัดให้สั้นลงนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ท่านเห็นภาพแบบนี้ที่ยาวนานเกินไปนะครับ บางคนจะตำหนิว่า ช่องนี้แปลกเอาอะไรที่ไม่สวยมาให้ดูทำไมนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบหนังไทยเก่าๆนะครับ แล้วก็รู้ประวัติศาสตร์ของหนังไทยเก่าๆว่า พวกเราฉายหนังที่ไม่เคยมีในท้องตลาดนะครับนั่นคุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับ ที่ยืนอยู่ข้างรถแท็กซี่นะครับ ส่วนตัวประกอบนี่หนึ่งดูไม่ออกนะครับ สายมือนะครับ ช่องเราจะเป็นช่องที่ จะหาฟิล์มหนังมาใช้เองนะครับ ไม่ได้ไปซื้อแผ่น CD DVD แล้วก็เอามาลงใน YouTube นะครับ เราใช้วิธีออกตามหาฟิล์มหนังนะครับ ถ้าหนังไหนเรื่องไหนพอจะพากย์ฉายได้ มีบทพากย์หรือไม่มีนะครับ เราก็จะทำพากย์นะครับ แต่ถ้าเรื่องไหนสภาพออกลักษณะนี้ ก็จะตัดให้เหลือสั้นๆนะครับ ประมาณสัก3นาที4นาที5นาทีนะครับ แล้วแต่ แล้วเราก็ใช้วิธีบรรยายประกอบนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ ของหนังนะครับว่า ครั้งหนึ่งเคยมีหนังเรื่องไอ้ค่อมนะครับ ขวามือจะเป็นคุณเมืองเรืองปัตมินนะครับ ข้างหลังนั่นคุณแพนบรเพชรนะครับ ส่วนนางเอกก็ภาวนาชนะจิตนะครับ อยู่ ซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับสีเสื้อสีออกแดงๆนิดหนึ่งนะครับ เวลาฟิล์มไม่โดนละอองความชื้นมาก สีเสื้อก็จะสดขึ้นมานะครับ พวกเรายังมีฟิล์มหนัง 16 มม.นะครับ ซึ่งอยู่ในสภาพเดียวกันนี้อีกหลายสิบเรื่องนะครับ เป็นหนังซึ่งไม่เคยออกแผ่น VCD หรือแผ่น DVD นะครับ ก็จะตัดต่อแล้วก็ทยอยนำมาฉายให้ดูนะครับ บางเรื่องถ้าเป็นหนังสำคัญมากๆนะครับ เราอาจจะปล่อยไปจนหมดฟิล์มนะครับ ฟิล์ม 40 นาทีที่พวกเราฉายเป็นไฟล์วิดีโอเก็บไว้นี่นะครับ ผมลองไล่ดูภาพแล้วนะครับจะยังไม่เจอ ภาพคุณลือชัยนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ จะเน้นไปที่คุณภาวนานะครับ ที่เห็นก็เป็นคุณภาวนาแล้วก็คุณ ทักษิณนะครับ ซึ่งเป็นไอ้ค่อมนะครับ ตัวเอกของเรื่องนะครับ ฉากนี้ก็เป็นฉากที่คุณภาวนาถูกจุดมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวทักษิณหรือไอ้ค่อมนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะจบอยู่ ที่ตรงช่วยเสร็จนี่แหละครับ ก็ทนดูนิดหนึ่งนะครับ เป็น สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ ทักษิณเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไอ้ค่อม นะครับ ก็มาช่วยภาวนานะครับ น่าเสียดายนะครับที่ ฟิล์มภาพยนตร์ ที่เขาเหลือจากการฉายแล้วก็ไปประสบกับเรียกว่าอะไรเหมือนภัยพิบัตินะครับย้ายออกมาสร้างบ้านแล้วก็ทำให้ฟิล์มโดนละอองน้ำนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีคนไปพบนะครับแล้วก็ไปซื้อออกมานะครับทั้งที่สภาพฟิล์มแย่ขนาดนี้แต่เขาก็ซื้อออกมานะครับพอเราทราบแล้วก็ติดต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องบอกนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับ เพราะว่าเขาซื้อฟิล์มเก่าไว้เยอะแล้วนะครับเราก็เลยขอยืมมาฉายทำภาพนะครับ ก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ชิ้นสุดท้ายของหนังเรื่องอ้ายค่อมเมื่อ 56 ปีที่แล้วครับ